สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โซนเอเชียนะครับเมื่อวานนี้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะมีการจับติ้ว แบ่งกลุ่มการแข่งขันออกเรียบร้อยนะครับเป็น สิบแปดทีมรอบสิบแปดทีมสุดท้ายแบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มละแปดทีมเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานนี้ โดยรูปแบบการแข่งขันจะเป็นแบบเหย้าเยือนนะครับนำเอาแชมป์และรองแชมป์ของแต่ละกลุ่มเนี่ย ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัตินะครับซึ่งจะมีเจ้าภาพในทวีปอเมริกาเหนือก็มีแคนาดาเม็กซิโกและอเมริกานะครับซึ่งการแข่งขันก็จะมีการแข่งขันขึ้น สิบเอ็ด มิถุนา ปีหกเก้านะจนถึง สิบเก้า กรกฎาคมนะครับหกเก้านู่นเลยอีกสองปีเนาะ อ่าทีเนี้ย รูปแบบการแข่งขันอ่าสิบแปด ทีม ของโซนเอเชียเนี่ย แบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มละหกทีมจะเอาแชมป์กลุ่มกลุ่มที่หนึ่ง สองทีมกลุ่มที่สอง สองทีมและกลุ่มที่สามและกลุ่ม เอ บี ซี นะกลุ่มที่กลุ่มที่สามคือกลุ่ม C เนี่ยอีกสองทีมรวมเป็นหกชาติเนี่ย ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ และอันดับที่สามที่สี่นะครับจะต้องไปเล่นเพย์ออฟกันนะครับ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละสามทีมก็จะคัดเอาชนะเลิศกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองตามหกทีมก่อนหน้านี้ไปเล่น ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย รวมเป็นแปดทีมนะครับในเอเชีย ส่วนอันดับที่สองนะครับอันดับที่สองต้องมามาชิงกันนะครับมาชิงกัน เพื่อหาผู้ชนะหนึ่งทีมเพื่อเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปเล่นเพย์ออฟ กับอีก ในรอบที่ห้านะครับกับโซนอเมริกาใต้หนึ่งทีมโซน แอฟริกาหนึ่งทีมแล้วก็โซนโอเชียเนียหนึ่งทีมคอนคาเคฟอีกสองทีมนะครับเพื่อหาหนึ่งทีมนะครับไปเล่นฟุตบอลโลก เออดังนั้น ซับซ้อนพอสมควรนะครับอ่าติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ ทีเนี้ยกลุ่ม A ในโซนเอเชียนะครับที่จับติ้วกันเมื่อวานนี้ก็จะประกอบด้วยประเทศอิหร่านกาตาร์อุซเบกิสถานสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์กีกิสถานเกาหลีเหนือนะครับ ส่วนกลุ่ม B นะครับเกาหลีใต้อิรักจอร์แดนโอมานปาเลสไตน์แล้วก็คูเวตนะครับกลุ่ม C ญี่ปุ่นออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียบาห์เรนจีนและอินโดนีเซียนะครับเนี่ยแบ่งกลุ่มออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะ kick off กันในโซนเอเชียในระหว่างวันที่ห้ากันยายนนะครับถึงวันที่สิบ มิถุนายน ปีหน้านะครับอ่า อย่างไรก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่คือ อ่า นี่คือโซนเอเชียจะมีอยู่แปดทีมนะครับที่ไปฟุตบอลโลกแน่ๆนะครับและอีกหนึ่งทีมเนี่ยจะไป จะไป เพย์ออฟ กับทวีปต่างๆนานาเพื่ออีกหาอีกหนึ่งทีมนะครับเข้าไปสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในปีหกเก้านะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางไปทำงานกันโดยมีความสุขนะครับสวัสดีครับ